เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Muay Thai Go Inter เหมือนเช่นเคยนะครับ เรามีนัดกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ 6 กันยายนที่จะถึงนี้นะครับ มีคู่มวยสุดพิเศษครับ คนไม่ยอมคนเสกสรรอขวัญเมือง นักชกวัย 34 ปีจากนครศรีธรรมราชครับ มีคิวบุกไปที่อเมริกาเลยนะครับปะทะเดอะฮิตแมนเลียมแฮร์ริสันนักชกจอมเก๋าวัย 38 ปีจากแดนผู้ดีประเทศอังกฤษครับ เรียกได้ว่าเป็นเก๋าบทเก๋ากันเลยทีเดียวนะครับ โดยคู่นี้เนี่ยก็มีกระแสฮือฮากันมาพักใหญ่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เรื่องการที่จะจับมาเจอกันนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เจอกันสักทีนะครับ แล้วก็ตลอดปีที่ผ่านมาป๋าเลียมเนี่ยก็ได้มีคิวขึ้นรายการหลายต่อหลายครั้ง แต่ว่าก็ยังไม่ได้ขึ้นชกสักทีนะครับ เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับ ก็มีการขึ้นรายการไปเจอจอห์นลินิเกอร์ในกติกามวยไทยแบนตัมเวทด้วย แต่ว่าก็ไม่ได้ต่อยไปนะครับ จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยป๋าเลียมก็ได้มีรายการในศึกวันครั้งที่ 167 จะเจอกับคุซุกิคิตาโนะนะครับอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับ ในวันที่ 8 มิถุนายน ปี 2567 ในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 145 ปอนด์ครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีรายการต่อเนื่องครับ โดยใช้เวลาพักร่างกายก็รวมๆประมาณ 3 เดือนนะครับ แล้วก็จะมาลุยกันที่ศึกวัน 168 กันต่อเลยนะครับ ในวันที่ 7 กันยายน ปี 2567 ครับ โดยคู่ต่อสู้ของป๋าเลียมเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ แต่ว่าเป็นบังสันเสกสรรอขวัญเมือง คนไม่ยอมคนนั่นเองครับ โดยจะเจอกันในกติกามวยไทยแคทเวท 140 ปอนด์นั่นเองครับ คู่นี้เนี่ยการันตีความมันเลยครับ เพราะว่าป๋าเลียมแกก็บอกว่า ถ้าแกคิดว่าอยากจะเกษียณเนี่ย ถ้าแกรู้สึกว่าอยากจะเลิกมวยแล้วก็อยากจะขออำลาด้วยการเจอกันระหว่างตัวเขากับบังสันเสกสรรอขวัญเมืองเนี่ยแหละครับสำหรับคู่นี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นมวยประเภทใกล้เคียงกันมาเจอกันนะครับสำหรับผมเนี่ยเสกสรรก็จะออกแนวบู๊ไม่สนลูกใครแลกยับแลกเดือดนะครับ ส่วนป๋าเลียมแฮร์ริสันเนี่ยก็จะเป็นประเภทมวยบู๊และเป็นมวยฝีมือไปในเวลาเดียวกัน คือออกอาวุธเนี่ยค่อนข้างที่จะฉลาดนะครับ ในเรื่องเทคนิคเหลี่ยมมวยต่างๆเนี่ยเราอาจจะต้องมองไปทางป๋าเลียมแฮร์ริสันนะครับน่าจะดีกว่า แต่ว่าถ้าถามว่าใครทนกว่ากันผมว่าบังสันน่าจะทนกว่านะครับ แต่ถ้าบังสันเนี่ยมาแบบไฟต์ล่าสุดที่เจอกับยูทาโร่อาซาฮีเนี่ยอันเนี้ยไม่แน่ครับว่าจะต่อยโดนตัวป๋าเลียมหรือเปล่า ก็เลียมแฮร์ริสันเนี่ยอาจจะได้เปรียบในเรื่องของความเร็วนะครับ เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลรวมๆคือมันแน่นอนครับ ก็มารอดูไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับสำหรับแฟนมวยครับ